สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวถนนศรีสมานสรงประภา ไปเข้าไปในซอยสรณคมน์นะครับ สรงประภาซอย2คือจุดสิ้นสุดนะครับ เริ่มสตาร์ทตรงถนนติวานนท์นะครับเลี้ยวเข้ามา ซอย ขอโทษทีนะถนนศรีสมานนะครับ ตรงนี้เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูสังเกตนะครับสำหรับถนนศรีสมานตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตรงนี้จะเยอะมากๆก็คือคอนโดนะครับ ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เยอะมากและกำลังก่อสร้างก็มี แล้วก็จะมีศูนย์การค้าก็จะมีทั้งไทยวัสดุมีทั้งโรบินสันนะครับ ตรงนี้ศรีสมานเนี่ยแอดมินมาทันตั้งแต่ศรีสมานเป็นซอย สวนทางนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคอนโด ฝั่งตรงข้ามไอ้ฝั่งทางด้านขวามือก็มีนะครับคอนโด อันนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ก็ ไม่ใช่มีแค่ตึกนี้นะมีหลายตึกอยู่นะครับ ตรงนี้ สำหรับช่วงนี้ก็ยังเป็น ถนนศรีสมานนะครับ มาดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝั่งทางด้านขวามือนี่เป็นคอนโด แล้วก็เป็นหน่วยงานราชการทางทหารคอนโดค่อนข้างเป็นภาษาฝรั่งเศสนะแอดมินอ่านไม่ออก แล้วก็จะมีมาฝั่งทางด้านซ้ายมือฝั่งซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็น มีห้างโรบินสันคนค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า คนเขาก็ไม่อยากจะเข้าไป จับจ่ายใช้สอยหรือว่าเดินห้างที่มีตึกสูงๆนะเพราะว่าช่วงนี้ ก็กำลังหวาดกลัวกันในเรื่องแผ่นดินไหวนะกลัวตึกถล่ม แอดมินก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องตึก สูงหรือว่าคอนโดอาคารสำนักงานอยู่ด้วยนะตรงนี้แอดมินก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยบังเอิญว่าแอดมินมาเลาะแล้วเนี่ยก็เลยทำตัดเป็นคลิป ศรีสมานจบไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผ่าน ขึ้นลงทางด่วนศรีสมานเหตุผลนะครับที่ทำไมคอนโดถึงมา ก่อสร้างถนนศรีสมานเยอะมากๆนี่ก็คือนี่แหละ เป็น จุดขึ้นและลงทางด่วนนะที่ว่าทางด่วนศรีสมานเนี่ยตรงที่เมื่อกี้นี่แหละฮะฉะนั้นคอนโดเนี่ยถึงจะผุดขึ้น เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย จะมีเพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า หลังจากตึกถล่ม เขาก็กลัวนะตึกถล่มตรงนั้นนี่เป็นอาคารสำนักงานนะของสตงแต่ว่าตรงนี้ คอนโดในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ทำแบบค่อนข้างที่จะแน่นหนาแข็งแรงกันแหละเพราะว่าเขาอยู่กันเป็นแบบ ครอบครัวแบบ ถาวรอะไรประมาณนี้ ส่วนอาคารสำนักงานเนี่ย มันก็แล้วแต่อาคารแหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ที่แอดมินก็คงจะไปยุ่งด้วยไม่ได้แหละนะฮะตรงนี้ก็มาดูคลิปกันต่อนะครับนะ เห็นแวบๆเมื่อสักครู่ถนนช่วงนี้เนี่ย เป็นถนนสรงประภานะครับนี่ เขาชี้ไปทางดอนเมือง4 กิโลเองนะตรงนั้น แล้วก็คอนโดก็เยอะนะครับตรงนี้ ก็อย่างที่เคยเกริ่นนั่นแหละนะครับเพราะว่า เป็นใกล้กับจุดขึ้นลงเนี่ย ฝั่งทางด้านขวามือเห็นตึกตรงนั้นก็เป็นคอนโดมันเป็นจุดขึ้นลงของทางด่วนฉะนั้นเนี่ย เขาก็ มาตั้ง นะครับคอนโดมาสร้างตรงใกล้ๆเพื่อความสะดวกสำหรับ ลูกบ้านนะ ที่จะมา พักคอนโดนะตามคอนโดที่ต่างๆมาซื้อมาพักก็แล้วแต่มาเช่าก็อันนี้ก็แล้วแต่บุคคล ตรงนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับบนถนนสรงประภา เนี่ย ตึกแถวในเรื่องทำมาค้าขายเรื่องราวของกิจการธุรกิจก็ ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็คงจะให้คึกคักเหมือนเดิมเนี่ย คงไม่มีคึกคักขนาดนั้นนะแต่ก็ยังมีการเปิดบ้างปิดบ้างแล้วแต่ ก็ดูกันเอาเองด้วยนะครับบางทีแอดมินพูดอาจจะไม่ตรงหรือว่าอาจจะไม่ถูกใจ ใครหลายคนก็มีนะครับตรงนี้ก็แอดมินก็ได้แค่ นำภาพมาให้ชม สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ครับมารับชมกันต่อนะครับตรงนี้ก็ ยังอยู่บนถนนสรงประภามุ่งหน้าไปดอนเมืองแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับตรงนี้แอดมินก็จะให้ชมบรรยากาศ กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับตรงนี้ แอดมินมาบ่อยๆสมัยเป็นเซลล์นี่มาพบลูกค้าก็ ประสบความสำเร็จนะตรงนี้ เนี่ยมาถึงตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนนสรงประภา สรงประภานี่ก็ทุ่งสีกันหรือว่าเขตดอนเมืองนะฮะ ทำเลเขาก็เป็นตรงนี้ ก็มุ่งหน้ามาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จังว่าเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นหมู่บ้านกัน ค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาเยอะแยะไปหมดแต่หลังๆมาคอนโดก็ มาแทนเนี่ยตรงนี้แหละนะฮะเป็น ถนน ซอยสรงประภานะถนน ซอยถนนสรงประภาซอย2หรือว่าสรณคมน์นะฮะตรงนี้ที่แอดมินเคย พิมพ์บนหน้าปก ของคลิปนะฮะตรงนี้ก็ จะ ค่อนข้างที่จะเป็นในเรื่องราวของคอนโดแฟลตนะฮะแล้วก็อาคารพาณิชย์ที่ตึกสูงๆหน่อยนะครับไม่ใช่เป็นตึกแถว2ชั้น3ชั้นนะตรงนี้ แล้วมีทางด้านขวามือมี ประกาศขายหรือว่าจะขึ้นโครงการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเห็นแวบๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คงเป็นตึกสูงแหละ แต่ว่าตรงนี้ก็ถ้าจะขึ้นก็คงจะรอสักพักแหละ เพราะว่ากำลังฮอตอยู่นะฮะในเรื่องตึกถล่มครับ มาเรื่อยๆนะครับ บนซอยสรณคมหรือสรณคมเนี่ย อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะว่า <laughs> อ่านถูกหรือผิดนะฮะ สรณคมก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ หรืออาจจะอ่านได้ทั้งสองนะสารณะกับสรณะเนี่ยอาจจะได้ทั้งสองคำนะครับสรณคมหรือว่าสรณคม แต่ยังไงก็ตามนะฮะก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ซอยนี้เป็นซอยที่ยาว ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ผู้คนอาศัยอยู่กันหนาแน่นนะครับ เนี่ยมุ่งหน้าไปเรื่อยๆก็เป็นนี่แหละเป็นย่านชุมชนปิ่นเจริญ หรือว่าหมู่บ้านปิ่นเจริญนะโครงการ1โครงการ2เนี่ยตรงนี้ทำให้กลายเป็นชุมชนที่มีผู้คนหนาแน่นไปเลยนะครับ ในถนนเส้นนี้หรือว่าในแอเรียช่วงนี้นะครับนี่ฮะที่สังกะสีล้อมรอบเมื่อฝั่งขวามือที่แอดมินเคยเกริ่นนะตรงนี้ก็จะเป็นที่รกร้าง ที่อาจจะขึ้นคอนโดหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ โอเคครับดูกันมาเรื่อยๆนะมุ่งหน้าเข้าถนนซอยสรณคม หรือว่าถนนสรงประภาซอย2เห็นไหมฮะระยะทางค่อนข้างที่จะยาวไกลเลยแหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เนี่ยชุมชนปิ่นเจริญนะตรงนี้แอดมินก็จะที่เคยมาแต่ก่อนเนี่ยโอ้สนุกนะตรงนี้ลูกค้าพบลูกค้าเลยลูกค้าค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาเยอะแยะแอดมินก็อยากจะเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปไปเลย ก็เงียบเหงาหน่อยกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่ก่อนนี่คึกคักมากแถวๆนี้ของย้ายถิ่นฐานไปไหนก็ไม่รู้นะตรงนี้อันนี้ก็เป็นวงกลมนะแอดมินก็จะขับรถไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะออกไปสู่ถนนเมนหลักนะครับเนี่ยตรงนี้ <coughs> ขออภัยครับเสียงแหบเสียงแห้ง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเจอตึกถล่มตึกสูง ซึ่งแอดมินทำคอนเทนต์อยู่นี่ก็แอดมินไปไม่เป็นเหมือนกัน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามทำเรื่องราวเรื่องเดิมๆนี่แหละนะเพราะว่าเคยทำมาแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ศรีสมานสรงประภา สิ้นสุดสรณคมน์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ